หลังหลังซ้อมเสร็จมายืดเหยียดกล้ามเนื้อ นะครับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนี่มีความสำคัญมาก นะครับ ในการลดอาการบาดเจ็บ นะครับลดความเมื่อยล้า ของกล้ามเนื้อ นะครับวันนี้นำยืดโดย น้องนโมนะครับแชมป์ประเทศไทย ตัวเตะนะครับนี่รุ่นสิบสองปีนำยืด ยืดจากบนลงล่างนะครับ มีน้องมายืดด้วยวันนี้ สำคัญมากๆนะครับการยืด ของนักกีฬานี่เล่นแล้วไม่มีการยืด คือจะ มีการพัฒนาน้อยนะครับ ที่ไม่พัฒนาเพราะว่าจะเกิดอาการบาดเจ็บ ของกล้ามเนื้อ นะครับ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนซ้อมและหลังซ้อม นะครับจะช่วยทำให้ กล้ามเนื้อเนี่ยมีความพร้อม นะครับ
ขาตึงขาหลังตึงให้เห็นนโมทำไหมขาหลังตึงสุดส้นเท้า นโมยืดเป๊ะที่สุดเลยบอกเลยแหละ
ความสำคัญ มากๆนะครับ ผู้ฝึกสอนหรือนักกีฬา ทุกคนนะครับที่สร้างกีฬา นะครับผู้ฝึกสอนก็จะให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับในเรื่องของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ นะครับ เมื่อนักกีฬาไม่มีอาการบาดเจ็บนะครับมันจะทำให้โปรแกรมการฝึกซ้อมเนี่ย มันดำเนินไปได้ตามแผนการซ้อม นะครับ นะครับการยืด จากบนลงล่างนะครับ ทีมโรงเรียนเทศบาลบ้านสามเหลี่ยม เทศบาลนครขอนแก่นนะครับ ก็ จะอ่า ทำ ทำกีฬาตะกร้อนะครับ ในรูปแบบที่เป็นมาตรฐาน นะครับ ก็ได้ทั้งทักษะ และหลักวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ ความโชคดีของนักกีฬาชุดนี้นะครับ ได้โค้ชสอนรามนนทปัญญานะครับ น้องจากมขนะครับ ที่จบเพิ่งจบมันมาเลยนะครับ ครูวิไลก็ทำโครงการ นะครับ โดยการผลักดันของผู้บริหารนะครับ ในการ จ้างเพื่อเป็นอัตราจ้างเพื่อมา เสริม นะครับ เสริม การฝึกซ้อมของเรา ให้ก้าวหน้าได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ต้องขอบคุณผู้บริหาร ทุกคนและก็นักกีฬานะครับ ที่มีความมุ่งมั่น นะครับ เราได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้บริหารระดับเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ ที่มาดูแลเรานะครับ การอยู่การกินนะครับ เราได้การ support จากคุณโชคชัยคุณวาสีนะครับ กรรมการผู้จัดการ โตโยต้าแก่นนครนะครับ ที่ดูแลในเรื่องอาหารของนักกีฬา นะครับ ท่านมอบหมายท่านมอบ อ่าเงินเป็นค่าอาหารสำหรับนักกีฬา ทุกเดือนเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านอย่างสูงด้วยนะครับ